สวัสดีค่ะ หมวยชลิสาเกตแก้ว อีกแล้วนะคะ วันนี้หมวยพานายทุนหรือว่าผู้ที่สนใจนะคะ มาที่จังหวัดนครปฐมบ้านเกิดหมวยนี้เองนะคะ ตอนวันนี้นะคะ หมวยจะพาท่านนะคะ มาชมทรัพย์หนึ่งทรัพย์ที่ว่าหมวยบอกเลยว่าว้าวเหมือนกันนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองนะคะ ขอบอกในอำเภอเมืองนะคะ แต่ได้บรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากนะคะ ทรัพย์นี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 12 ไร่นะคะ เจ้าของบอกขายในราคาไร่ละ1,200,000 บาทนั่นเองนะคะ นี่เดี๋ยวหมวยเมื่อกี้นะคะ หมวยยังไม่ได้พาชมด้านหน้า แต่หมวยเดินมาพาชมทรัพย์ด้านในเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทรัพย์เลยค่ะ ลักษณะทรัพย์นะคะ รูปโฉนดก็จะเป็น สี่เหลี่ยมเข้ามานะคะ แล้วก็คือปลายอาจจะเป็นตัวทีนะคะ คล้ายๆแบบหัวทีอะค่ะ ไม้ทีอะค่ะ โอเค ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตอนนี้เขาทำ ปลูกอ้อยอยู่นะคะ เต็มพื้นที่เลยนะคะ 12 ไร่ปลูกอ้อยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นดีมากเลยนะคะ แล้วก็น้ำไฟเข้าถึงนะคะ ทีนี้หมวยก็จะพาชมเรื่อยๆนะคะ เชิญค่ะ ชมเรื่อยๆ เดี๋ยวพาออกไปหน้าถนนนะคะ เพราะเมื่อสักครู่หมวยเข้ามาข้างในบรรยากาศของตัวทรัพย์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นถนนของเรานะคะ ทางเข้าของเรานะคะ กว้างมาก พื้นที่ก็ปลูกอ้อยเต็มพื้นที่เลยนะคะ หน้าที่ของเรานะคะก็จะติดกับถนนนะคะคอนกรีตรถวิ่งได้2เลนนะคะ แล้วก็ มีไฟฟ้านะคะที่ท่านเห็นนะคะ ไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ แล้วก็น้ำเข้าสะดวกนะคะ มีน้ำตลอดนะคะ เดี๋ยวหมวยจะพาไปดูว่าน้ำอยู่ตรงไหนนะคะ ตามมาเรื่อยๆเลยค่ะ ร้อนนิดนึงนะคะ หมวยนะร้อน เดี๋ยวขอหยุดพูดนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าออกไปข้างนอกจะมีเสียงรถนะคะ บอกเลยนะคะ หมวยจะบอกว่าหมวยได้ไปสืบนะคะ ราคาพื้นที่แปลงข้างๆมาแล้วนะคะ แปลงข้างๆนะคะเขาบอกขายกันไร่หนึ่งเนี่ยต่อจากไร่ของเรานะคะ ไร่หนึ่งล้านขึ้นนะคะ ไม่ใช่ไร่ละ1,200,000นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตรงนี้ราคา ขายถูกแล้วนะคะ แล้วก็เจ้าของทรัพย์นะคะ บอกว่ายินดีถ้าสนใจจริง ๆนะคะ ให้มาคุยนะคะกับตัวเจ้าของเลย แล้วก็มาต่อรองราคาได้เลยโดยตรงกับเจ้าของเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหมวยพาไปดูหน้าที่นะคะ ทางเข้าที่เรานะคะ นี่ค่ะทางเข้าที่ค่ะ อันนี้หน้าที่ของเรานะคะ ก็จะติดกับถนนเลยนะคะ ที่หมวยบอกว่าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ รถวิ่งได้สวนสองเลนนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหน้าที่เรา สุดไปถึงบ้านตรงนู้นเลยนะคะ ที่สวยมากค่ะ ลักษณะคือเข้าไปจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะคะ แล้วก็หัวแยกเป็นตัวทีนะคะ แล้วทีนี้หมวยจะพามาดูแหล่งน้ำนะคะ ที่หมวยบอกว่าแหล่งน้ำอยู่ตรงไหนนะคะ นี่ค่ะข้ามถนนมานะคะ นี่ค่ะ เป็นคลองนะคะ คลองสาธารณะ ซึ่งมีน้ำอยู่ตลอดปีเลยนะคะ บรรยากาศรอบข้างนะคะก็คือ เป็นชุมชนที่น่าอยู่นะคะ ยังเป็นพื้นที่สีเขียวนะคะ ยังมีการปลูกอ้อย ปลูก ถั่วปลูก กล้วยอะไรแบบนี้นะคะ ในอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครปฐมซึ่งหมวยบอกเลยว่าราคาตรงนี้ไม่แพงนะคะ ขอย้ำนะคะไม่แพงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมวยก็จะไปนำเสนอ ในทุนที่สนใจ มันมีอีก2แปลงที่น่าสนใจนะคะ ส่วนแปลงนี้หมวยขอฝากไว้ด้วยนะคะ กับนายทุนที่สนใจพื้นที่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะคะ พื้นที่ในอำเภอเมืองบางคนนายทุนบางท่าน ก็จะคิดว่าจะต้องเป็นตึกราบ้านช่องหนาๆใช่ไหมคะ หนาแน่น แต่ตรงนี้นะคะขอย้ำนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองนะคะ แล้วก็บรรยากาศแบบนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นนะคะ ถ้าท่านสนใจต้องรีบจับจองเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้หมวยจะยิงแอดโฆษณานะคะ แล้วก็ขอบอกกระซิบเลย ไม่กระซิบนะ อันนี้พูดเลยนะคะว่าเจ้าของทรัพย์ใจดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านนายทุนนะคะ สนใจจริง ขอให้ท่านมาดูนะคะ มาดูมาสัมผัสด้วยตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาต่อรองกับ ต่อรองกับเจ้าของนะคะ ซึ่งเจ้าของย้ำเลยนะคะ ว่าเจ้าของใจดีมากๆเลยนะคะ คนนครปฐมอ่ะจะใจดีหมวยขอ confirm คนนครปฐมจะใจดีนะคะ ใจดีเหมือนหมวยเนี่ยแหละ ใจดีคุยกันได้นะคะ คุยง่ายๆ ถูกใจก็โอนกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหมวยให้ชมบรรยากาศรอบพื้น แบบบรรยากาศกว้างๆอีกทีนึงนะคะ อันนี้นะคะคือพื้นที่ของเรานะคะ 12 ไร่นะคะ ไร่ละ1,200,000 บาทนะคะ ที่สวยมากค่ะ ติดถนนเลย ที่จะแพงไม่แพงก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะติดถนน แต่ตรงนี้นะคะที่ติดถนนแต่ราคาน่ารักนะคะ ราคาน่ารักไม่แพงอย่างที่หลาย ๆ ท่านคิดไว้นะคะ เพราะว่าพื้นที่ข้างๆ อย่างที่หมวยบอกด้านซ้ายด้านขวาก็ขายกันไปเยอะแล้วนะคะ ไม่ได้ขายในราคา1,200,000 บาทนะคะ ขอบอกเลยเพราะว่าหมวยไปสืบราคามาแล้ว ขายแพงกว่านี้เยอะนะคะ โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวหมวยขออนุญาตจบการนำเสนอแปลงนี้ก่อนนะคะ ยังมีอีก2แปลง เดี๋ยวหมวยพานายทุนหรือว่าท่านที่สนใจไปนะคะ present ไปก็กลัวรถไปนะคะกลัวรถเฉี่ยว โอเคค่ะ อย่างที่หมวยเคยบอกนะคะสโลแกนของบริษัทหมวยนะคะ บริษัทศรีสุโธนาคราชก็คือ ท่านใดนะคะ เจ้าของที่สนใจที่จะฝากทรัพย์ให้กับบริษัทเรานะคะ บริษัทเราคิด 3%เท่านั้นนะคะ ไม่มีส่วนต่างอะไรนะคะ 3%จากการขายจริงปิดยอดจริงนะคะ ส่วนนายทุนถ้าสนใจนะคะ บริษัทเรายินดีที่จะพาท่านมาชมทรัพย์นะคะ ถ้าสนใจหมวยก็จะให้ท่านไปคุยต่อรองราคากับเจ้าของได้เลยนะคะ โอเคค่ะ รถวิ่งผ่าน ยังไงเดี๋ยวหมวยขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูทรัพย์ต่อไปกันค่ะ ขอบคุณค่ะ